ช่วงท้ายครับท่านผู้ชม นะกับคนชนเมืองเราเก็บเรียบร้อยกับลูกสาวพี่น้องกับเครื่องยนต์4จังหวะเย็นแล้วนะครับ 17:30 น.ได้เวลากลับบ้านแล้ว นะเราสูบน้ำวันนี้กับปี้หน้าตาเหมือนพ่อสาวน้อยบ้านนามาอะไรรู้วันนี้
สูบน้ำ
มาสูบน้ำใส่ข้าวเนาะสูบน้ำบ่อข้างหลังนี่เนาะ เดี๋ยวเราช่วยกันหามสูบ2คน นะสองคนเราช่วยกันโอเคไหม โอเค เตรียมตัวไป สูบน้ำดึงขึ้นดึงออกมาให้สุดแขนเลย ดึง ดึง เข้าไปยืนใกล้ๆ ฮึด ที่ อีกที่ ครับอยู่กับเราครับคนชนเมืองนะครับนะวันนี้มาสูบน้ำเข้านา นะครับเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะ7แรง3นิ้วนะครับ นะในตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับท่านผู้ชม นะเราเติมน้ำมันเต็มถังนะครับจะมาเทียบดูว่า1ถังนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับและจะได้ปริมาณน้ำมากน้อยขนาดไหนนะครับโดยเราเดินเครื่องไปเรื่อยๆนะครับเราไม่เร่งเต็มที่นะครับเรามาดูปริมาณน้ำนะครับในช่วงแรกนะเราเริ่ม 9:30 น.นะครับเราจับเวลาดูว่าเราจะได้ นะครับปริมาณมวลน้ำเยอะเท่าไหร่ นะครับและนะครับใช้เวลานะครับน้ำ1ถังนะครับไอ้น้ำมัน1ถังเนี่ยมันจะประหยัดเชื้อเพลิงไหมประหยัดน้ำมันไหมนะครับใช้เวลานานเท่าไหร่และได้ปริมาณน้ำเท่าไหร่นะครับนะเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์ฝากกดคอมเมนต์นะครับฝากแชร์ออกไปนะครับนะในตอนนี้เนี่ยน้ำไม่มีใส่ข้าวนะครับดูหญ้าขึ้นเยอะเลยใน ผืนนาตรงที่สูงๆหน่อยนะครับเราก็มาเติมน้ำให้เขานะหลายๆพื้นที่ก็คงจะเติมเช่นเดียวกันนะครับ นะเอาละครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆติดตามไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมคอยติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับพี่น้องกับเครื่องยนต์4จังหวะนะครับเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะ7แรง3นิ้วนะครับ2ชั่วโมงผ่านไปอันนี้ ปิดเครื่องไว้พักเครื่องเรามาดูน้ำมันนะครับ น้ำมันเปิดดูแล้วน้ำมันเหลือๆเลยนะครับ ผู้ชม เดี๋ยวมาดูน้ำมันกันโอ้โหโทษทีครับ น้ำมันเหลือไม่ทราบว่าจะมองเห็นหรือเปล่า นะน้ำมันยังเหลือนะครับยังเหลือเลย สบายสบาย2ชั่วโมงพี่น้องได้น้ำเยอะเลยนะครับ นะตอนนี้เราพักเครื่องแล้วเดี๋ยวสักระยะหนึ่งเราก็จะทำการเดินเครื่องต่อนะครับเพื่อรักษาอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับ เดินเครื่องสัก2ชั่วโมงแล้วก็พักให้เครื่องได้ พักผ่อนนะเครื่องด้วยนะครับเป็นการดูแลรักษาเครื่องยนต์ไปในตัวเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชมกับเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะ7แรง3นิ้วนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อไปเรื่อยๆยาวๆกับเครื่องยนต์4จังหวะเครื่องยนต์เบนซินนะครับ นะ 7 แรง 3 นิ้วนะครับ ผ่านไป 10 นาทีพี่น้องครับนะเรามาอัปเดตให้ดูว่า 10 นาทีนี้กับพื้นที่ 400 ตารางเมตรนะครับนะตรงนี้น้ำเริ่มดันมาแล้วครับ นะก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับให้กับนะพ่อแม่พี่น้องนะที่ทำการเกษตรอยากจะมีเครื่องสูบน้ำเอาไว้สักเครื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้จัดหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ราคาก็ย่อมเยาอยู่ที่เราดูแลนะครับ นะขยันมันถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เขานะดูแลเครื่องยนต์อยู่เรื่อยๆ ก็จะอยู่กับเราไปนานๆนะครับ ตัวผมเองคนชนเมืองก็ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ให้ใครทั้งสิ้นเพียงแต่นะครับ มานำเสนอให้เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับพี่น้องการเกษตรนะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับกับแปลงแรกนะครับที่เราสูบน้ำเข้าใส่นาพื้นที่แปลงแรกนี้ 400 ตารางเมตรนะครับ ผ่านไป 10 นาทีนะครับนะน้ำดันขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์อยู่ด้านนู้นแล้วนะเครื่องยนต์ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะ 7 แรง 3 นิ้วนะครับ นะเรามาอัปเดตให้ดูเย็นแล้วนะครับ 17:30 นาทีได้เวลากลับบ้านแล้ว นะเราสูบน้ำวันนี้กับเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะ 7 แรง นะครับ 3 นิ้วนะได้ปริมาณน้ำที่เยอะเลย แล้วก็น้ำลดลงเยอะเลยนะครับ ดูในบ่อนะครับรอขอบบ่อ นะน้ำลดลงเยอะ นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราถอดนะครับ ถอดออกถอดอุปกรณ์แล้วก็ สายแข็งนี่ยาว 10 เมตร เดี๋ยวเราเอาใส่รถ อะไรนะ รถซาเล้งเนาะรถซาเล้งแล้วก็ถอดนะสายอ่อนนะสายส่งน้ำออกนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวดูกันว่าเราเอาใส่รถยังไงนะสะดวกสบายง่าย เดี๋ยวอีกหน่อยดูกันต่อไปก่อนกลับบ้านครับผม นี่เราถอดเลย นะถอดออกเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็ดึงออก โอเคแล้วกันเดี๋ยวอีกหน่อยเราเจอกันที่ซาเล้งของท่านผู้ชม นะกับคนชนเมืองเราเก็บเรียบร้อยกับลูกสาวคนเก่งนะสาวเก๋มาช่วยพ่อ นะครับ นะเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะ 7 แรง 3 นิ้วนะครับม้วนสายเก็บ ง่ายๆนะครับ บนรถซาเล้งนะครับ พร้อมที่จะเดินทาง กลับบ้านน้องลูกสาวเนาะพร้อมหรือยังลูก พร้อมแล้วใช่ไหมครับนั่นก็คือโอ้โหสตาร์ทรอพ่อเลย นะปริมาณน้ำที่เราสูบในวันนี้นะครับ นะลดลงไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็ นะเราก็ได้น้ำ นะครับเข้านา นะครับ หลายๆแปลงหลายๆบิ่งเลย นะยาวไปนู่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะครับ จวนจะ 18 นาฬิกาแล้วเก็บของเรียบร้อย น้องเก๋ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว จบกันเพียงเท่านี้ปิดคลิปแค่นี้จ้าบ๊ายบาย เก่งมากลูกสาว